พระโอวาทหนึ่งในแปดเซียนมหาเทพหลีเทียไกว น่าอนาถคนปัจจุบันนี้ต้องมาพูดถึงเรื่องกตัญญู มีใครบ้างที่ไม่ได้เกิดจากพ่อแม่ แยกหน่อมาจากพ่อแม่ ได้รับการอุ้มชูทนุถนอม ร่วมลำบากร่วมทุกข์ยาก พ่อแม่ไร้การศึกษาก็เลี้ยงดูตามประสา ต้องทุกข์ต้องลำบาก ต้องเหนื่อยยาก ต้องฝ่าฟัน ตอนเล็กๆก็ยังไม่รู้สึกอะไร แต่พอโตขึ้นตัวเองได้รับการศึกษา มีหน้ามีตา มีความรู้ มีงานทำ หาเงินหาทองได้เป็นกอบเป็นกำ สร้างความสุขความสบายให้กับตัวเองได้มากมาย ก็ปลีกตัวไปหาความสุขความสบายส่วนตน ทิ้งผู้เฒ่าทั้งสองให้เหนื่อยยากลำบากอยู่ที่บ้าน ทิ้งความปวดร้าวเศร้าใจไว้กับท่านทั้งสองเพียงลำพัง ปัจจุบันเราอยู่ดีมีสุขแล้ว เคยกลับไปถามถึงพ่อแม่ที่อยู่บ้าน เคยกลับไปให้ความอบอุ่นให้กำลังใจ ให้การดูแลเอาใจใส่โดยไม่รังเกียจรังงอน ให้ความรู้สึกดีๆ ไม่ต้องให้ท่านกังวลใจ มีมากน้อยแค่ไหน หรือว่าพ่อแม่แก่เฒ่าแล้ว ใช้การไม่ได้แล้ว ก็ปล่อยให้ท่านมีชีวิตตามประสาคนแก่ แล้ววันหนึ่งกฎแห่งกรรมก็จะเวียนมาถึงเจ้าเช่นเดียวกัน เจ้าสอนลูกอย่างไร เจ้าปฏิบัติอย่างไรต่อพ่อแม่ ต่อไปลูกหลานของเจ้าก็ปฏิบัติต่อเจ้าเช่นนั้น นี่คือกฎแห่งกรรม วันนี้หากตัวเองไม่รื้อฟื้นจิตใจอันกตัญญู ปฏิบัติต่อพ่อแม่ของตัวเอง ต่อไปก็อย่าหวังเลยว่าจะมีลูกๆหลานๆกตัญญูต่อเจ้า ทั้งความประพฤติ ทั้งจิตใจ ทั้งความคิด เรามัวแต่ดูแลเอาใจใส่เพื่อนฝูงครอบครัวอันสุขสบายของตัวเอง มีไหมที่จะคิดถึงความแก่ชรา ความต้องการเอาอกเอาใจใส่ของพ่อแม่ หนึ่งมื้อให้อาหาร อีกหนึ่งมื้อให้อีก ทำอย่างขอไปที เคยไหมที่จะกราบขอบคุณพ่อแม่อย่างซาบซึ้งใจ อย่างสำนึกจริงใจ มีแต่ตัดพ้อต่อว่าไม่มีที่สิ้นสุด มีแต่การขอร่ำไป จนพ่อแม่แก่งอก็วอนขอ พ่อแม่ก็ยังเป็นผู้ให้อยู่ตลอดไปอย่างเสมอต้นเสมอปลาย มีวันไหนบ้างที่พ่อแม่ไม่รักเรา แล้วมีนาทีไหนที่เรารักพ่อแม่คิดถึงพ่อแม่ ถ้าหากไม่ลำบากอย่างที่สุด ถ้าหากไม่ทุกข์ ก็คงจะไม่มาวิ่งหาพ่อแม่ ขอความช่วยเหลือ สร้างความลำบากใจตั้งแต่เกิดจนตาย หาความจริงใจไม่ได้ ใครล่ะจะเป็นผู้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้กตัญญู ที่กระทำออกมาให้เพื่อนเขาเห็น ทำเอาหน้า ที่ลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมอย่างสบาย อย่างเชิดชูหรูหรา อย่างมีคุณค่า อย่างมีคนอื่นเขาเคารพยกย่อง แต่เบื้องหลังถามตัวเองว่ามีความกตัญญู มีคุณค่าพอที่จะให้คนอื่นเขากราบไหว้หรือเปล่า จะสำนึกเปลี่ยนแปลงใจภายในของตัวเองหรือเปล่า แม้วันนี้พ่อแม่จะตายจากไปแล้ว แต่จะทำยังไงเพื่อให้ลูกหลานให้ครอบครัว ให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้มีความสุขความสบายใจ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ความสุขของชีวิตไม่ใช่แสวงหาแค่เงินทอง ความสบายทางกายแค่นั้น ความโลภอยาก อยาก อยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ชื่อเสียงเอาไปทำไม ไม่ถ้าไม่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ตัดพ้อต่อว่าทำไมว่าผู้อื่นทำไม ทำไมไม่ย้อนมองดูตัวเอง สังคมเสื่อมไปถึงไหนแล้ว จิตใจเราก็ไม่เคยที่จะพัฒนาขึ้นมา เอาแต่สร้าง สร้าง สร้างสิ่งที่มองเห็น สิ่งที่เป็นกิเลส ภายในไม่เคยขัด ไม่เคยชะล้าง คิดหรือว่าสังคมเราจะเจริญรุ่งเรือง คำว่ากตัญญูเป็นรากฐานแท้แก่นเดิมที่ควรจะมีในจิตใจของมนุษย์ทุกคน แต่น้อยคนที่จะขุดมันขึ้นมาสำนึกมันขึ้นมา เพื่อพ่อแม่แก่ชรา ก็ปล่อยปละละเลย ให้ใช้ชีวิตอย่างลำพัง อย่างอ้างว้างเดียวดาย ก็เรายังไม่แก่นี่ จะไปคิดถึงความแก่ทำไม วัยรุ่นก็คิดแต่เพียงฉาบฉวย ความสุขตรงหน้าในเมื่อยังมีกำลังวังชา ตัวเองก็หยิ่งยโสอยู่ในสังคม ไม่เคยช่วยผู้ที่อ่อนแอ อยู่ผู้ที่รอคอยความอบอุ่น ชีวิตในยามแก่เฒ่าของพ่อแม่สุดท้ายต้องการอะไร เงินทองหรือ ในชีวิตขั้นสุดท้ายที่พ่อแม่ต้องการ ความสุขทางกายหรือ อะไรล่ะ อยู่กับท่านสักสองชั่วโมงรู้สึกรำคาญแล้วเหม็นสาบแล้ว รังเกียจแล้ว อย่างนี้หรือที่จะตอบแทนพ่อแม่ รู้ว่าท่านเป็นโรคร้ายก็ทำลายบั่นทอนสุขภาพจิตใจลงไป มีแต่หวังผลประโยชน์ มีแต่หวังผลความสุขสบาย มีแต่หาความสุขทางกายให้ตัวเองได้รับ มีแต่ความสำนึกเพียงผิวเผิน หนึ่งในร้อยจะหาได้สักกี่คนที่กตัญญู พ่อแม่เราที่ตายจากไป ลองนึกนึกดูเราเคยให้การกตัญญูตอบแทนท่านหรือเปล่า ชีวิตแล้วชีวิตเล่าผ่านมา ใครล่ะจะมานั่งสั่งสอนเรื่องความกตัญญู มันควรที่จะเกิดจากความสำนึกจากเราเอง ถ้าหากวันนี้เราเกิดมาจากพ่อแม่ แต่ขาดซึ่งจิตกตัญญู ก็เหมือนกับกาฝากดีๆนี่เองที่สูบกินแต่ผลประโยชน์ ต้นไม้ที่โดนโคลนสูบนั้นก็เหลือแต่ซากรอวันตาย ไม่เหลืออะไรเลย ถ้าหากไม่สำนึก ต้นไม้ไร้รากย่อมขาดชีวิต ผู้ไร้กตัญญูก็ไม่ควรที่จะอยู่ในโลกนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดบ้างที่ไม่มีความกตัญญู แล้วสำเร็จเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนให้น้ำดื่มเพียงนิด กินเพียงหนึ่งมื้อ ยังรู้สำนึกซาบซึ้งในบุญคุณของผู้อื่น แต่ผู้หุงหาอาหารให้เรากินตลอดชีวิต เรากลับละเลยไม่รู้ซึ่งถึงบุญคุณ เราเหนื่อยยากหาเงินทองเลี้ยงดูแม่ พ่อแค่ไม่กี่สิบปีก็บ่นว่าเหนื่อยหน่ายท้อแท้ ร่างกายสุขภาพของพ่อแม่ไม่แข็งแรง จะต้องให้ช่วยพยุงให้ช่วยดูแลแค่ไม่กี่สิบปี เรายังท้อแท้รำคาญใจ แล้วอย่างนี้สิ่งที่เรียกว่ากตัญญูมันอยู่ตรงไหน ความดีที่เคยทำมา ปฏิบัติมา กราบไหว้พระ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่รู้ สู้เอาใจใส่ พ่อแม่ที่ยังคงอยู่ สอนให้ลูกหลานได้รู้จักถึงความกตัญญู ยินดีเมื่อลูกหลานก้าวเข้าสู่การบำเพ็ญธรรม เช่นนี้สังคมจึงจะสงบสุข หากวันนี้เราผู้เป็นพ่อแม่เอง จะต้องดำรงอยู่ในธรรมในคันลอง รู้จักนำพาบุตรหลานให้เข้าสู่หนทางที่ถูก รู้จักฟังธรรม รู้จักกตัญญู โลกนี้จึงจะมีความหวัง ไม่ใช่ส่งเสริมให้ลูกเอาแต่แสวงหาทรัพย์ แสวงหาชื่อเสียง ทรัพย์ชื่อเสียงแสวงหาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ มันยังไม่สายถ้าจะเริ่มต้นในวันนี้ แต่มันจะสายเมื่อไม่รู้จักที่จะเริ่มต้น เราเลี้ยงดูเอาใจใส่ท่าน เราให้ความสบายอกสบายใจ มีไหมมือของท่านที่จะวอนขอต่อลูก มีแต่จะให้และให้ตลอดกาล ให้ตลอดไป ลูกๆทั้งหลายที่ แล้วมาอย่า ไม่เคยเลยที่จะเอาใจใส่ หรือแค่เพียงผิวเผิน เลยไป ผ่านเลยไป จะสำนึกอย่างจริงใจนั้นก็หาไม่ พลาดผิดไปแล้วก็ยังคงได้รับการอภัยตลอดมา ลูกเจ็บนิดเจ็บหน่อย พ่อแม่ก็รีบร้อนเอาใจใส่ แต่บัดนี้ดูซิมือไม้แห้งกร้าน หน้าตาเหี่ยวย่น ผมเผ้าหงอกขาว ตาพร่ามัว วันนี้สองมือที่เคยให้ความอบอุ่น พรุ่งนี้ร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว ก็หวังจะให้ลูกผู้แข็งแรงเติบโตด้วยกันมาช่วยกันดูแลเอาใจใส่ท่านบ้าง หวังจะได้พึ่งยามแก่ หวังยามตายให้ลูกได้ปิดตาให้ ไม่เคยหวังอะไรนอกไปจากนี้ โอวาทพระโพธิสัตว์กวนอิม เมื่อได้รู้ซึ้งถึงพระคุณอันประเสริฐของพ่อแม่ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องนำกลับไปปรนนิบัติท่าน ความผิดพลาดที่แล้วมานั้น บัดนี้ขอให้เปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเองเป็นลูกที่กตัญญู โพธิสัตว์เศร้าใจยิ่งที่เห็นคนในยุคนี้ขาดซึ่งความกตัญญู ตลอดเวลาที่ผ่านมา เคยทำให้พ่อแม่เสียใจ แล้วเคยทำให้ท่านเหล่านั้นดีใจบ้างหรือไม่ ยิ่งกาลเวลาคับขัน ความกตัญญูก็พลิกผัน บุตรมีกตัญญูต่อพ่อแม่ พ่อแม่ก็มิอยู่ในครรลอง ความถูกต้องกลับกลายเป็นความมิถูกต้อง แยกมิออกว่า พ่อแม่กตัญญูต่อลูกหรือลูกกตัญญูต่อพ่อแม่ บัดนี้ให้ย้อนคิดถึงความผิดที่ผ่านมาที่เคยล้มลุกคลุกคลาน ใครเล่าให้อภัยและปลอบใจอยู่ด้านข้าง ยามร้องไห้คราใด มิวายมืออุ่นทั้งสองข้างเข้าประคองโอบอุ้ม เมื่อเราเหน็ดเหนื่อยจงนึกถึงพ่อแม่ท่านเหน็ดเหนื่อย ยามทุกข์ใจไร้คนปลอบใจ จงคิดจงย้อนว่าเคยปลอบใจพ่อแม่เราบ้างหรือไม่ นี่บุญคุณอันยิ่งใหญ่นี้จะต้องเร่งทดแทน มหาเมตตาที่ยิ่งใหญ่คือฉุดช่วยวิญญาณพ่อแม่ ชักนำให้เข้าสู่การบำเพ็ญธรรมด้วยกัน